สวัสดีครับ คุณกำลังชม hackshoot Channel นะครับ เรามาต่อกันใน part ที่ 2 ของ God of War 3 กันเลย นะแล้วก็ต้องขอบคุณร้านเพื่อนผมนะครับ Dream Gear นะครับ ร้านเกมคอนโซลของคนเชียงรายนะครับ เป็นสปอนเซอร์จัดมาให้เล่นนะครับ ฟรีๆ ไม่คิดตังค์กันเลยทีเดียว มาออกเลยครับ แล้วก็สโลแกนครับ อย่าลืมปรับเป็น Full HD นะครับ เพราะเกมนี้ผมตั้งใจทำนะครับ จะได้ดูกันแบบชัดๆ gameplay มันๆนะครับ เนื้อเรื่องเน้นๆ ไททันปีนขึ้นมาแล้วครับ ปีนมาบนยอดเขาโอลิมปัส อ้าวเจอซุสเร็วกว่าที่คิดครับ เจอแล้ว โอ้โห ลูกพ่อลูกประชันหน้ากันแล้วครับ
What will you do, father?
ท่านจะทำยังไงต่อไปล่ะท่านพ่อ
You can no longer hide behind the skirts of Athena.
ท่านไม่สามารถหลบอยู่ใต้กระโปรงอาธีนาได้อีกต่อไป
Athena is dead
อาธีนาตายแล้ว
because of the rage that consumes
เพราะความบ้าคลั่งที่กัดกินเจ้า เครโทส
Kratos.
เจ้าจะทำลายอะไรอีกหรือ
What more will you destroy? The hands of death could not defeat me.
หัตถ์แห่งความตายกำจัดข้าไม่ได้หรอก
The sisters of fate could not hold me.
บาปกรรม ก็หยุดข้าไม่ได้
And you will not see the end of this day.
และเจ้า ก็จะไม่เห็น จุดจบของวันนี้
I will have my revenge!
ข้ามาเพื่อล้างแค้น
Petulant child! I will tolerate your insolence no more!
ไอเด็กเจ้าลมเอ้ย ข้าชักจะทนต่อความอดดีของเจ้าไม่ไหวแล้ว บินขึ้นฟ้าไปเลยครับ ไม่นึกว่าจะสู้ครับ หนีครับซุส ไม่หรืออารมณ์ประมาณว่าไม่อยากทำเปล่า อ๋อ ขึ้นมาอยู่บนรูปปั้นครับ แม่บินจากยอดเขาโอลิมปัสไปอนุสาวรีย์เลยทีเดียว เฮ้ย โอ้โห สายฟ้าฟาด โดนสิครับอย่างนี้ อุ้ย แขนกระจุยครับไกอาล่วงไปแล้ว โอ้ ล่วงไปแล้วครับท่านผู้ชม เอาเคโทส ก็อ้าวได้อยู่ โอ้ย ไกอา
I can hold on no longer!
ข้าเกาะไม่ไหวแล้ว ถ้าข้าช่วยเจ้า เราทั้งคู่จะต้องล่วงลงไป ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้ซุสได้เปรียบเราอยู่นะ โอ้ดาบจิกหลัง
The destruction of Zeus
ครับ การสังหาร ซุสไง
is why you saved me from death!
ว่าทำไมเจ้าถึง มาช่วยข้าจากความตาย
I saved you
ข้าช่วยเจ้าเพื่อให้เจ้ามารับใช้เหล่า
to serve the Titans!
ไททันของเรา
Do not deny me my revenge!
เจ้าไม่แยแสการแก้แค้นของข้าเลยหรือไง
Listen carefully, Kratos.
ฟังให้ดีนะเครโทส
You were a simple pawn, nothing more.
เจ้ามัน ก็แค่เบี้ยตัวหนึ่งไม่มีค่ามากไปกว่านั้น
Zeus is no longer your concern.
ซุสไม่ใช่หน้าที่
This is our war, not yours!
เจ้า นี่คือสงครามของพวกเรา ไม่ใช่ของเจ้า ล่วงแล้วครับไกอา ล่วงไปแล้วครับเคโทส โอ้เทวดาตกสวรรค์ครับ ไปแล้วครับพร้อมกับดาบคู่ใจ ชื่อดาบชื่ออะไรผมยังจำไม่ได้เลยลืมไปแล้ว
I have lived as a warrior.
ไปนะครับ ข้าใช้ชีวิตเยี่ยงนักรบ
I have died
ข้าตาย
as a god,
อย่างพระเจ้า
having suffered the ultimate sacrifice.
เสียสละทนทุกข์ทรมานถึงที่สุด
I have been denied release.
ข้าถูกปฏิเสธการปลดปล่อย
I will defeat Olympus.
ข้า ต้องกำจัดโอลิมปัส
I will have my revenge.
ข้าจะต้องล้างแค้นให้ได้ เอาแล้วครับ พุ่งมาลงไปในน้ำ ตายไหมนั่น ตายก็จบไวไปครับ ไม่ต้องแคสกันแล้ว ระดับเครโทส เดี๋ยวขอดูครับ เผื่อซอกหลืบจะมีของให้เก็บครับ ผมชอบเดินตามซอกหลืบนะครับ เผื่อเจอของ ซอกนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวจะโดนคำถามว่าทำไมพี่ไม่เก็บของนะครับ แล้วก็เก็บเท่าที่เก็บได้นะ โอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้บ้า โอ้โห นี่เหมือนเป็นแม่น้ำในนรกหรือเปล่าครับ ข้างล่างนี้น่าจะเป็นพวกสัมภเวสี โอ้โห แม่งว่ายน้ำตามมาเลย เย็ดเข้ ฟรีสไตล์ตามกูมาเลย ไป โอ้โห พลังลดนะครับ มันดูดเวทไป หมดแล้วยัง มาอีกแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย รักอะไรกูนักหนา ไอ้บ้า โอ้โห หักคอจิ้มน้ำพริก โอ้โห โซซาโซเซครับ เครโทส ไม่ไหวแล้ว อาณาจักรแห่งเฮดิสครับ ก็คือนรกนั่นเองนะครับ ที่นี่คือนรก
We are not finished, Zeus.
เรื่องของเรา ยังไม่จบหรอกนะซุส
The gates of Hades have never held me.
ประตูแห่งเฮดิส ก็ไม่มีทางหยุดข้าได้ ไม่
Death cannot hold those with purpose, Kratos.
ความตายไม่สามารถฉุดรั้งความปรารถนาได้หรอกเครโทส อาธีนานะครับ
Athena?
I have missed you, Spartan.
ข้าคิดถึงเจ้า สปาร์ตัน ข้า
I don't.
My sacrifice to save Zeus has brought me to a higher existence.
ไม่ การเสียสละของข้า ช่วยซุสไว้ และนำข้าไปสู่ที่ที่ดีกว่า
You still appear to be an Olympian.
ท่าทีของเจ้ายังกับชาวโอลิมเปียนเลย
Appearances can be deceiving, Kratos.
ท่าทีเป็นแค่การหลอกลวงเคร โทส
So can the children of
งั้นเจ้าก็เลยกลายเป็นเด็กของโอลิมปัสไปแล้วสินะ
Perhaps, but remember, my death came by your blade.
บางทีนะ แต่จำ ได้ไหมการตายของข้าเกิดจากคมดาบของ
My blade was meant for Zeus.
เจ้า ดาบของข้ามีไว้ฆ่าซุสเท่านั้น
Be quick with your words.
เจ้านี่ก็พูดไม่คิด
As we speak,
เรา จะพูดถึงเรื่องสงครามแห่งความกด
the war for Olympus rages on,
เกรี้ยวของโอลิมปัส
and mankind suffers.
และความทรมานของมนุษย์
Let them suffer.
ปล่อยให้พวกมันทรมานไปดิ
Death of Zeus
การตายของซุสสำคัญกว่าเรื่องทั้งหมดรวมกันอีก
is all that matters.
ไม่สนใจครับ
Zeus will not fall as easily as others.
ซุสจะไม่พลาดท่าให้เจ้าแบบเอลิสแน่ๆ
To destroy the king of the gods,
การทำลายราชา แห่งพระเจ้า
you must seek the source of his strength,
เจ้าจะ ต้องหาจุดศูนย์รวมความแข็งแกร่ง
the flame of Olympus.
นั่นคือ ไฟแห่งโอลิมปัส
You once sacrificed yourself to save Zeus, and now you seek to destroy him?
เจ้าเคยเสียสละตัวเอง เพื่อช่วยซุส และในตอนนี้เจ้า กลับจะทำลายเขา
What has brought about this change?
อะไรทำให้เจ้าเปลี่ยนไปขนาดนี้
I see truths
ข้าเห็นความจริงน่ะ สิ
that I did not before.
อย่างที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เดินทะลุตัวไปเลย
Perhaps these will earn back your trust.
บางที สิ่งนี้ อาจจะทำให้เจ้าได้รับความเชื่อมั่นกลับคืนมาอีกครั้ง
These are the blades of exile.
นี่คือมีดแห่ง Exile
They will help guide you on your journey to the flame.
มันจะช่วย เจ้านำทาง เสาะหาไฟแห่งโอลิมปัส โอ้โห เหมือนไปอัปเกรดอาวุธให้เรามา
Remember,
ครับ
as long as Zeus reigns,
จำไว้นะ ตราบใดที่ซุสยังคงมี
there is no hope for mankind.
อำนาจ มนุษย์จะไร้ซึ่งความ หวัง
Destroy the flame, Kratos, and the very foundations of Olympus will crumble.
ทำลายไฟนั้นให้ได้เครโทส สิ่งนั้นจะทำให้โอลิมปัสล่มสลาย ไฟแห่งโอลิมปัสนะครับ นี่ครับ มีดแห่ง Exile นะครับไป ไม่ อาทีน่าจัดการอัปเกรดอาวุธให้เราเรียบร้อยครับ ไปกันเลย ต้องเหวี่ยงตัวหรือเปล่าตรงนี้ R1 เฮ้ยติดไป ไอ้ยะต้อนรับกันอย่างนี้เลยมา ขยี้ขยี้แบบต่อเนื่อง อย่างโหดกระชากหัว ฉีกอีกตัวหนึ่ง อีกตัว ยืนทำอะไร งัดเข้าให้ฉีกหัวออกมาโอ้โหโหดขิง มาทำไมตัวเดียวเพื่อนตายหมดแล้วไป ล่วงลงไป อ่ะประตูนี้เข้าไม่ได้เอาล่วงไปซะแล้วครับใครละนั่น นี่อะไรเนี่ยซากศพ ไอ้พวกซากศพเดินได้ ตายซะ แท็กเกอร์มาเลยครับ ไปด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อหม้อนี่ก็สามารถตีได้นะครับได้ออฟมาด้วยครับ ดูสิ งัดออกมาครับ R1 นี่ประตูไปไหน น่าจะเป็นเฮดิสหรือเปล่าครับ ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องกลับมาสปาร์ตัน คิดถึงข้าใช่ไหมล่ะ Army of Sparta มาเบยกด
The blades of exile will serve you well, Kratos.
R2 นะครับ Army of Sparta ในการใช้ครับใน การเรียกใช้โอ้โหเหวี่ยงออกไป
Use them to call forth the spirits of your exiled Spartan brothers.
เฮ้ย ไอ้พวกเวน เดี๋ยวโดน เข้ามาเลยนี่ครับ Army of Sparta ใช้ R2 นั่นเอง ไป เข้ามาอีกว้าวให้ มา อีกทีนะ กระดิ่งกระดอนกันให้หมด มาสิจ้ามีบล็อกมีบล็อก เอ้ยซึบโอ้โหบล็อกไม่ทันเย็ดเคเอ้ยซึบ รำคาญจริงๆไม่ฟันแม่งเอาเหวี่ยงทิ้งไปเลยดีกว่ามานี่ แม่ฟันกว่าจะตายครับ ขยี้แป๊บเดียวง่ายกว่า ข้าสนุกมากที่ได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดของเจ้า นะฮะ นี่อะไรวะเนี่ย ฟันไม่ได้ด้วยครับมันปิดประตูไว้ โอ้ต้องไต่โซ่ด้วยครับ กด X นะครับเพื่อขยับเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นอ้าวมีคนมีมารผจญมาขวางเอา ถีบยอดนะ เน้นเน้น สามเหลี่ยมครับฟันแบบหนักๆล่วง มากันอีกแล้วไอ้หนุ่มโมฮอคตาย เอ้ยข้างหลังก็มาโอเคเฮ้ยมีเกาะอะไรเนี่ย ลงไปข้างล่างนู่นเลย มาอีกแล้วเฮ้ยหนีก่อน มาเด้มาเด้ ล่วงยังล่วงยัง น่าจะล่วงแล้วนะครับมา ไปต่อ โอ้โหเจอกันอีกแล้ว งัดเข้าหัวถีบยอดนะนี่สลับกัน แม่รักอีกแล้ว ลงไปไม่รักด้วย ลงมาแล้วนะครับ อ่ะ ขอพลังหน่อย ตามมาหรือเปล่าโอ้ตามมาด้วย ฉลาดขิง แต่ก็ตายอยู่ดี ฉีกซะ งัดขึ้นมานะครับ ลงด้านล่าง มีประตูตรงโน้นครับอ้าวมาเจอ นี่ก่อนครับเก็บพลังมาก่อน เก็บมาให้หมด เอาไว้อัพอาวุธนะครับ เดี๋ยวจะอัพให้ดูว่าต้องอัพอะไรบ้างยังไงนะครับ แค่มีหนูด้วย โหข้างในอะไรเนี่ยปาร์ตี้เหรอเนี่ยเฮ้ยเช็ดเค ยังกับเมดูซ่า เอาแล้วไงมันถึงก็รักกันอีกแล้วรักอะไรเคโทนักหนา ตาย เล่นอีตัวงูนี่ก่อนเนี่ย ไอตัวแสบ มันฟาดหาง เอ้ยโอ้โหรัด ปล่อย กรีดหาง จับกันไหมล่ะ ตัวอื่นอย่าไปสนใจครับเอาไอ้ตัวนี้ก่อน สามเหลี่ยม โอรัวรัว จิกหัวมัน กระสู้คอหอย อ๋อโอเคครับได้พลังของไอ้นี่มาทำให้ตัวรอบข้างเป็นหินนะครับแล้วก็ตีได้เลยมาอีกตัวแล้ว เล่นตัวงูก่อนเฮ้ย เราเองก็ต้องระวังด้วยนะครับรู้สึกว่ามันจะทำให้ตัวเราเป็นหินก็ได้เหมือนกัน นี่ ตายซะ อย่าอยู่เลย ยังอีกโอ้โหรัดอีกแล้ว อะไรกันนักเนี่ยมานี่ มีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นเหรออีกทีสิขออีกทีสิ จะไปไหน แทงข้างหลังทะลุถึงคอหอยนี่นะ เป็นหินกันให้หมด เรียบร้อยครับแล้วเราก็ฟันได้เลยครับ จบข่าว เอ้ยเหลืออีกตัวมาทำอะไรตรงนี้ตาย ประตูเปิดได้แล้ว เปิดออกมา เฮ้ย เฮ้ยอย่าลืมครับอย่าลืมครับของทุกอย่างต้องเก็บเจอต้องเก็บให้หมดนะครับอย่าให้เหลืออย่าให้พลาด โดดข้ามไป ตรงนี้เหมือนมีอะไรปกคลุมไว้ครับ เปิดไม่ได้
You.
เจ้า ใครวะเสียงใคร อ๋อไอ้นี่นี่เอง
I have suffered enough, Spartan.
ข้าทรมานมามากพอแล้วสปาร์ตัน
Hades, he sentenced me to this eternal torture.
เฮดิส พิพากษา ให้ข้าทรมานต่อไปมีวันจบสิ้น
My
คุกนี้เป็นคุกแห่งทินเดอร์
prison of tinder. Now that you are here,
แต่เจ้าอยู่ตรงนี้แล้ว
you can free me.
ได้โปรด ช่วยข้าที
All I have left
ทั้งตัวข้าเหลือเพียง แค่ธนู
is my bow.
ได้โปรดเถอะ
Please,
ช่วยข้าหน่อย
free me.
และมันจะเป็นของ เจ้า
And it is yours.
อ๋อ ก็คือช่วยปุ๊บจะให้ธนูนะครับ เราต้องหาทางช่วยไอ้แก่นี่ครับ
What are you doing?
ทำอะไรวะน่ะ อ๋อตรงนี้เป็นสับเป็นการเปิดประตูตรงนู้นนะครับตรงที่สูง เล่นไม่ยาก
You fool! You'll burn me alive!
เจ้างี่เง่าหรือเปล่า มันจะเผาข้าทั้งเป็นเลยนะนั่นน่ะ
<sighs> You shouldn't toy like that, Spartan.
เจ้าเป็นคนทำเป็นเหมือนของเล่นนะสปาร์ตัน อุ้ยมีไฟครับมีไฟอ๋อมีตัวสุขาอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะ ครับคลายครับคลาครับสมัยเพ3ยังไงวะเนี่ยตรงนี้ ครับคลายครับคลา แล้วถ้าผมเกิดตายขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าผมจะเล่นสดๆนะครับ
Keep it away from me!
ตายก็ตายไม่ตัดต่อนะครับจะได้เห็นทุกฉาก อ้าวเจอแล้วครับ มาแล้วนี่ครับเหมือนเป็นคบเพลิงขนาดใหญ่ครับ คลิก Object โอเคครับกด X ค้าง ไปแล้วเราก็ลากมันไป ลากมันให้หมาตัวนั้นมันพ่นไฟใส่ ขอไฟหน่อยเฮ้ยซึบ เยี่ยม เราก็จะทำการล่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ต้องเปิดประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะมันจะมีกลไก อยู่ตรงนี้
The gods were right to curse you.
พระเจ้าทำถูก แล้วที่สาปส่งเจ้า อันนี้ลำปากไม่ดีครับน่าช่วยไหมเนี่ย มันชื่ออะไรวะผมอ่านไม่ทัน
Oh, thank the gods.
ขอบคุณพระเจ้ามันจะปิดแล้วครับ มึงคิดว่ามันจะปิดทันเหรอกูมาแล้วเปิดซะเลย เปิดส่วนไหนก็ไม่รู้เปิดก่อน น่าจะเปิดกรงข้างล่างนั่นแหละมึงเฮ้ยทำอะไรวะน่ะ
What are you doing?
โดนแน่นอนครับทรงนี้มา อุ้ย ไอ้บ้าลงไป อุ้ยพ่นไฟได้ด้วยเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Please, I cannot die this way.
สามเหลี่ยมไปดิฟันหนักๆไอ้บ้านนั่นก็ไม่อยากตายแบบนี้มันบ่นอะไรของมันวะ ฟาดเข้าไป ค่อยๆนวด ได้โปรดเถอะสปาร์ตันละเว้นข้าที อ้อนวอนจังเลย จับ กระชาก หัว
I have much to live for.
อ้าวขี่ได้ครับเย้ พ่นไฟ โอ้โหสุดยอด ขอขี่ทั้งเรื่องเลยได้ไหมเนี่ยจะไม่ต้องทำอะไรมากเชเค ตายตายให้หมด <laughs> ข้างหลังมีอีก ซัดให้เรียบ โอ้โหมันจริงๆครับขับขี่ไปสู้กับซุดเลยได้ไหม เอาแล้วครับ no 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 ใช่ไหม ต้องไปใกล้กว่านี้ เผาเข้าให้ โอ้โหดิ้นกันเลยทีเดียว ตายครับ ฟรีมีช่วยปลดปล่อยฉันที เดี๋ยวทีเดียวสองหัว อย่างโหดครับเครโทส Bow of Apollo ครับ ธนูแห่งอพอลโล
You have gained the bow of Apollo.
ได้มา แล้ว ได้มาแล้วครับ
Its fiery arrows will clear your path.
เป็นธนูไฟ นะครับ ฉีกซะ เสียเวลาจริงๆข้างบน ลงมา เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเล็งออโต้โอเค นึกว่าต้องเล็งเองครับ เฮ้ยลงเข้าทีดิ ยัง โอเคเรียบร้อยครับแหมยังไม่ชินครับยังไม่ชิน อ่าฮะ หมดละอ่ะเก็บได้ครับตรงนี้ ขอพลังแล้วกัน จะได้เต็มกันให้หมด โอ้เย่ อ่ะช่วยปลดปล่อยสักคนหนึ่ง <laughs> อ้าวมีตรงนี้ให้ยิงนะครับ ว่าแต่ขึ้นยังไง ไม่น่ายาก ภาพจาก Play 3ก็ค่อยๆกลับมาครับจำได้ทีละอย่างครับแบบลางๆ ว่าตรงไหนเล่นยังไง มาล่อนชวบ ดูซิว่ามีอะไรให้เก็บ มีตรงนี้ตัวหนึ่ง ปลดปล่อย ข้าคือผู้ปลดปล่อย ไหนนี้มีอะไร ขนนกฟีนิกซ์นะครับช่วยต้องการ2อันเพื่อช่วยเพิ่มหลอด magic หลอดเวทนั่นเอง เย้เรียบร้อยครับ ตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะมีโบกมือหย่อยๆข้างบน ปล่อยมันเถอะไป ฮะแล้วก็มีเปิดประตูนี้ เปิดประตูซะ นะครับโอเคเปิดได้แล้วก็ไว้ติดตามกันต่อไปใน part 3นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ใน Fanpage ไว้พูดคุยกันนะครับแล้วเจอกันในตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกัน
I will have my revenge!